ลบบานว่าโมเราคูจ้อยครับเดี๋ยวเลิกเรียนเราไปกินข้าวกันนะเดี๋ยวพุ่มเลียงเองได้คะ่ะครูยิ่อ่อรอจริงเจ้านี่เพื่อเป็นนักเรียนทาลูดแล้วใส่ยะคู่โรงเรียนมีข้อห้ามว่าห้ามทาลูดเอา้าพี่ครูจ้อยอยังทารูดได้เลยแล้วใส่หนุอีทาไม่ได้อะถ้าครูท่าได้หนุยก็ท่าได้ครูจ้อยครับ เราต้องทำตัวย่างทีนี่ให้นักเรียนดูซซยกูหลาวได้ค่ะได้ค่ะอืมอืมอืมอืเช็ดได้ไหโอเคไหมอืออเช็ดก็ได้อออ่ะโอ้ใจยังอะลบเลยพาเดี๋ยวไฮไอ้ได้ยลาวอะคู่ใหญ่นี่เธอใส่ตุ้มหู้ในโรงเรียนรู้ไหมว่ามันพิษกฎดโรงเรียนเอ้าแล้วที่คูจ้อยอ่ะเอ้าโซยแล้ว มนซ้อยที่กู้เลาแล้วกูจ้อยครับเราต้องทำตัวย่างที่ดีให้เด็กเห็นครับค่ะได้ค่ะเออโทอได้ไหมพอใจมาก่ะเธอ,เอ,อไม่รวยเลยเออโทษก็ได้พอใจยังไปเลยถ้าก่อนเศร้ากุง้งไอ้ได้เลาอ่ะครูนี่เธอใสวิกพบมาโรงเรียนใช่ไหมเขาห้ามนักเรียนใสวิกพบมาโรงเรียนคันว่าครูยัยหนุ่ยโทษครูก็ต้องโทษกัน ครูใหญ่คะเราต้องทําตัวเป็นแบบย่างที่ดีให้เล็กนักเรียนค่ะาตัวทีกูเล่าครูคะไม่ว่าครูใส่วิกต์ะไม่ได้กดต้องเป็นกดไอ้ยหวารันครูใหญ่เหวารันลานผอมเงี้